อ่า
เอาเลย
นมัสการพ่อครูค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
เอาเลย
เจริญค่ะ อยากถามพ่อครูว่าคนขยันจริงคือใครคะ
คนขยันจริงคือใคร โอ้โห คนขยันจริงคือใครอยากรู้จะบอกให้เป็นความลับนะ ไม่รักกันจริงไม่บอกนะอันเนี้ย คนขยันจริงคือดูความขี้เกียจของเราเอง ถ้าเห็นเราขี้เกียจแล้วรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ขี้เกียจนี่ว่าแล้วคุณรู้สึกตัวสำนึกขึ้นนั่นแหละคนขยันจริง ชัดเจนชัดเจนไหม คุณจะไปรู้จากคนอื่นไม่จริงหรอก รู้ที่ตัวเองคุณต้องรู้ว่าขยันคืออะไรขี้เกียจคืออะไร และคุณก็มาดูที่ตัวเอง เฮ้ยเราขี้เกียจนี่ว่าไม่ได้ต้องแปรเปลี่ยนคุณต้องเข้าใจว่าขยันคืออะไรและคุณก็ทำขยันนั้นขึ้นนั่นละคือคุณขยันขยันคืออะไรคนขยันคือใครฉันเองฉันเองมากหรือน้อยก็อยู่ที่ตัวคุณคุณจะไปดูของคนอื่นแทนกันมันก็คือบางคนนี่นะขยันหลอกลวง บางคนขยันด้วยกิเลส ไอ้อย่างนี้ไปเข้าทาเลยขยันด้วยกิเลสหรือขยันหลอกลวงใช่ไหมเราขยันจริงๆเนี่ยตัวเราของเราเองนี่ดูอันนี้ให้ชัด
ขยันมีสัมมาด้วย
อ่าเข้าใจชัดขึ้นไหม เห็นความจริงขึ้นนี่แหละว่าขยันคืออะไรต้องรู้อาการขยันคืออะไรอาการของขี้เกียจคืออะไรแค่นี้ก็ต้องรู้แล้วเด็กๆก็ต้องเริ่มรู้แล้วผู้ใหญ่ไม่รู้อาการขยันกับอาการขี้เกียจเนี่ย โอ้โหอาตมาว่าไปไม่ออกหรอก <laughs> ถ้าแค่ขี้เกียจกับขยันนี่ไม่รู้จากอาการ ทางกายก็ตามขยันทางกายขยันทางวาจาขยันทางใจ ถ้าแค่นี้ไม่รู้แล้วก็โอ้อาตมาว่าโอ้ไปปฏิบัติธรรมคงไปไม่ไหวหรอก <laughs> ขยันกับขี้เกียจแค่นี้ อ้าวรู้ชัดแล้วนะอ้าวต่อ